สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญมีนา 65 นะครับ โจทย์บอกว่าสันติเปิดร้านขายกางเกงยีน โดยขายกางเกงยีน 3 แบบ ได้แก่ทรงกระบอก ขาบาน และรัดรูป ซึ่งแต่ละแบบมี 4 ขนาดคือ S M L XL จากการเก็บข้อมูลมาขายกางเกงยีนได้ทั้งหมด 600 ตัว กางเกงยีนทรงกระบอกขนาด M ขายได้มากกว่าขนาด L อยู่ 55 ตัว ขาบานขนาด M ได้ 68 ตัว แล้วก็แผนภูมิแท่งแสดงร้อยละของกางเกงยีนที่ขายได้ เป็นของทรงกระบอกกับทรงขาบาน แปลว่าขาดทรงรัดรูปอยู่เนาะนะครับ ถามว่าขายกางเกงยีนทรงรัดรูปได้ทั้งหมดกี่ตัว ถ้าเราบอกว่ากำหนดให้ทรงกระบอกนะครับ ในที่นี้ทรงกระบอกคือ x ตัว แล้วก็ทรงขาบานคือ y ตัว ดังนั้นในที่นี้ถ้าถามหาทรงรัดรูป มันจะต้องเป็นทั้งหมด แล้วลบกับ x บวก y นะครับ ตัวนี้คือถามหาคำถามคืออันนี้ คราวนี้ถ้าพี่แบงค์ลองมาอ่านข้างล่างนี้นะครับ ถ้าบอกว่าขนาด M ของทรงกระบอก ทรงกระบอกมี x ตัว อันนี้มี y ตัว ตัวนี้เป็นร้อยละที่เกิดขึ้น ขนาด M M คือตัวที่เป็นจุด นี่คือ M นี่คือ L ปรากฏว่าขนาด M ขายได้มากกว่าขนาด L อยู่ 55 ตัว ดังนั้น 36% ของ x ลบกับ 14% ของ x มีค่าเท่ากับ 55 อันนี้คือคำพูดแรก ตัวนี้เลยออกมากลายเป็น 22 ส่วน 100 x เท่ากับ 55 เอาแม่ 2 ตัดเหลือ 11 กับ 50 เอา 11 ไปตัดฝั่งนี้เหลือ 5 x ก็เลยกลายเป็น 250 ตัว รู้ข้อมูลฝั่งนี้มาแล้วว่าคือ 250 ถัดมาตัว y เขาบอกว่าขาบานขนาด M ขาบานขนาด M ตัวนี้ 34 ส่วน 100 คูณ y เท่ากับ 68 ดังนั้น y เลยมีค่าเท่ากับ 200 ตัว ตัวนี้คือ 200 เพราะฉะนั้นสรุปแล้วทรงรัดรูปของเรามันคือ 600 ลบ 250 บวก 200 ตัวนี้ได้ 450 นะครับ ดังนั้นก็เลยกลายเป็น 150 ตัวนั่นเองนะครับ ก็ข้อนี้จริงๆแล้วตามหลักการเป็นการทำเรื่องเปอร์เซ็นต์ทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้มีปัญหายุ่งยากนะครับ โอเค ข้อนี้สรุปแล้วพี่แบงค์ตอบ 150 ครับ